สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เพื่อนทุกท่าน วันนี้พามาชม เรือบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์กำลังจะออกจากท่านะฮะ เรือยานแม่ยานแม่ลำใหญ่เลยนะครับ สายการเดินเรือ เมิร์กนะฮะ ซาลีนา สัญชาติฮ่องกงนะฮะ มีเรือทักประกบอยู่ สามลำนะครับ ท้ายดึงสองหัวดึงหนึ่งนะฮะ ลำนี้เดี๋ยวถอยออกไปนะครับ เพราะว่าตอนเข้ามา เอาหน้าเข้ามานะฮะแล้วก็ เรือใหญ่เรือยาว กลับลำหน้าท่าไม่ได้นะฮะ เพราะว่า พื้นที่ความกว้างของหน้าท่าไม่พอนะฮะ อาจจะพอแต่ว่ามันอันตรายมากๆเลยนะฮะ หัวท้ายเมื่อกลับลำแล้วครับ บรรยากาศตอนสองทุ่มกว่าๆนะครับที่ท่าเรือแหลมฉบัง วันนี้ฝนไม่ตกนะฮะ หลายวันมาก็มีลงมาบ้างฮะสองสามวัน วันนี้มา รอรับเรือ ก่อนเรือเข้าเทียบตอนสามทุ่มนะฮะก็เจอเรือใหญ่ ยานแม่พี่เมิร์กนะครับกำลังจะออก แวะเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆแล้วครับ ในส่วนข้างหน้านี้ที่เห็นก็เป็นเรือทักนะฮะ เรือทักดึงท้าย สองลำนะครับ สองลำคอยดึงอยู่